ก็มาถึงยามรอบที่2เพื่อนไม่ได้ถ่ายดู รอบแรกได้5ตัวรอบที่2ได้7ตัวเพื่อนๆอีตรงที่หนูครัวนี่เข้าอีตรงที่ว่าเป็นหนูใหญ่ตรงป่าอ้อยไม่เข้าเลยลั่นพลาดอย่างเดียวเลยหนูลิงติดตึมเลย สงสัยเขาจะเอาไปหมดหรือเปล่าได้2ตัวเองหนูพุกกันนะที่ป่าอ้อยช่วงหัวค่ำ เที่ยวแรก แค่นั้นแหละเงียบเลย ลั่นอยู่ไม่กี่คัน เนี่ย มาเล่าเรื่องฆ่าเวลากันก่อนเนาะ มาเล่าเรื่องอะไรที่ฆ่าเวลากันก่อน จะเล่าเรื่อง สมัยก่อน เนาะเพื่อนสมัยก่อนที่ผมเป็นเด็กๆสมัยก่อน แต่ก่อนในบ้านผมนี่มันจะเป็นทางแบบ ลาดยางที่แบบว่ายังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่สมัยก่อนนี่คือมันจะแคบมากเลยทางลาดยางสมัยก่อนนะแคบยังไม่กว้างนะเดี๋ยวนี้มันพัฒนาคือมันกว้างมากขึ้นและมันมีหลายทางด้วยนะมีไฟข้างทางแต่ก่อนไม่มี <coughs> ไปไร่ไปนากันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตามไร่ตามนานี่มีแต่หัวปวกไปตรงไหนก็เจอตอไม้หัวปวกโอ้โหปวกดาบกันทาเอ้ยปวกข่อยน้ำเอ้ยปวกต้นข่อยปวกพุทรานี่เต็มไปหมดเลยหนูสมัยก่อนนี่หากินง่ายเลยนะไม่ว่าจะเป็นปูปลาอะไรพอหน้าแล้งนี่ไปหาวิทย์ ปลาตามนาตามทุ่งที่ว่าน้ำมันขังสมัยก่อนเนี่ยไปแหวกผักบุ้งตามรากผักบุ้งถกขึ้นมาก็มีปลาดุกปลาโอ้โหปลาหมอสารพัดปลาไม่เคยอดอยากเลยนะเพื่อนสมัยก่อนเนาะ มาทุกวันนี้คือแบบโอ้โหอะไรก็หากินยากเลยเยอะว่าแต่ <coughs> ปลาเลยหนูเลยยังหากินยากเลยนะ บางที่ไปห่วงเลยนะห่วงเราอีกโอ้โหแย่แย่ เป็นอย่างนั้นอีกนะถามเราว่า ที่เพิ่งผ่านมาแหละที่ว่าบ่นๆมาถามเราว่าดักหนูได้ไหมว่าได้ใช้เหยื่ออะไร แล้วบอกว่าใช้เหยื่อปูกับมัน ตกกลางคืนมาเลย บอกไม่ให้เราดักงั้นนะให้ดักแค่ทีเดียว <laughs> ให้มาเก็บกับเช้าไม่ให้กู้นะ ไม่ดูกลางคืนด้วยให้มาดูเช้าทีเดียวเลยเก็บกับโอ้โหบอกว่าจะไว้ดักเองคนแบบนี้ก็มีนะบอกไม่ใช่ที่ของตัวเองกันนะบอกไม่ใช่ที่แต่อยากไปกินมั่ง <laughs> คนแบบนี้ประเภทนี้ก็มีมันก็ไม่เป็นไรแบ่งๆกันไป ทีนี้ก็จะมาเล่าถึงเรื่องสมัยก่อน สิ่งลี้ลับ อะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ เมื่อสมัยก่อนนี้ตอนผมอายุ หมดเกาะกล้อง สมัยผมอายุประมาณสัก 6-7 ขวบตอนนั้นน่ะ รู้เรื่องแล้วออกไปหาปักเบ็ดกับเพื่อนไป คือดื้อคือตอนเด็กๆพวกผมจะดื้อมากเลยตอนป.4 ป.3 ป.3 ป.4 ป.5 เนี่ยดื้อ ไปแต่ไปเป็นหมู่คณะไอ้นั่นเพื่อนไปหาดักหนูกันโอ้โหได้มาเป็นกระสอบเลยนะเด็กๆนะผมอ่ะ ช่วงผมอยู่มัธยมเพื่อนผมคนนึงจะตั้งชื่อผมตอนนั้นจะมีหนังเกาหลีเรื่องหมอโฮจุนนะที่ว่าเดินรักษาคนนะ ผมดักหนูเนี่ยกลับร้อยหลังอ่ะดักหนูได้ 400-500 ตัวเพื่อน <laughs> แต่มันดักแต่ละที่แต่ละจุดที่ไกลเพื่อนเรียกผมไอ้โฮจุนไอ้โฮจุน <laughs> หนังสมัยก่อนมันดังไอ้เรื่องหมอคุณหมอโฮจุนที่เดินรักษาคน <laughs> เดินทั้งคืนแต่ได้หนูทั้งคืนหนูได้ 300-400 ตัวไอ้พวกแบกหนูก็แบกอย่างเดียวไอ้เราก็คนดัก ติดแทบทุกคันเลยนะสมัยก่อนโอ้โห สนุกสนานตกกลางคืนก็พา ปั่นจักรยานไปหาลักเป็ดลักไก่เขาลักปลาเขามาทำกิน ความดื้อความดื้อความดื้อความมึนสมัยก่อนนะโอ้โหแต่ตอนนี้ไม่ทำแล้วนะโตพอรู้เรื่องแล้วก็ไม่ทำแล้วโอ้โหสมัยก่อนรวมแก๊งกันไม่ได้ <laughs> ไปหาตกปลาสระวัด <laughs> เอาปลาดุกตัวใหญ่ๆโอ้โหบาปกรรมที่ผายเลยคิดทุกวันโอ้โหไม่รู้จะทำไงถ่ายบาปแต่เราคือแบบมันเป็นเด็กอะเนาะแต่ ไม่ว่าเด็กหรือว่าโตหรือคนแก่บาปมันไม่ได้เลือก <laughs> แต่เราสำนึกได้ก็ถือว่าเราดีเรายังเป็นคนคนดี <laughs> ตอนนี้เด็กๆที่ว่าเด็กๆกำลังดูอยู่หรือใครกำลังดูอยู่เนี่ยก็อย่าไปทำนะน้องๆเวลาโตขึ้นมา <laughs> มันคิดได้จะอายตัวเอง <laughs> ไปขโมยมะขามหวานไปขโมย <laughs> สารพัดจะขโมย <laughs> เจ้าของเขาเลี้ยงไก่ไว้เจ้าของเขานั่งกินข้าวแท้คานไปเอาไก่เขาได้ <laughs> ความเลวแล้วพูดถึงสมัยก่อนนะความแบบว่า ทโมน <laughs> ทโมนรวมแก๊งทโมนโอ้ไปเที่ยวงานวงงานวัดนะเพื่อนๆจักรยานเป็นแก๊งเลยนะจักรยานเป็น10ขี่ซ้อนกันไปโอ้โหไกลแค่ไหนก็ไปตก 15-16 โลก็พากันปั่นจักรยานไป พอกลับบ้านก็แยกทางไกลทางมันในคันสุดท้ายกว่าจะถึงบ้านโอ้โหน่ากลัวชิบหาย <laughs> ดูหนังกลางแปลงไปเที่ยวงาน งานไอ้ตักบาตรไอ้ไม่ใช่ตักบาตรไอ้ฝังทองลูกนิมิตไอ้9วัน9คืนโอ้โห จุดพลุประทัดลอยกระทงนี่นะไปลักพลุลักประทัดเขามาจุดมั่งไปลักของ <laughs> ในความเลว <laughs> พูดถึงความเลวแต่ละคนนะแต่ตอนโตขึ้นมาเนี่ยมันคิดได้แต่มันอายตัวเองที่ว่า กูทำไปได้ยังไงวะ <laughs> นึกว่ากูทำไปได้ยังไงวะ มีบ้านมีมะม่วงมีฝรั่งไม่กินอะไปหาขโมยของคนอื่นอร่อย <laughs> ของขโมยนี่อร่อยจัดไม่รู้เป็นอะไรแตงโม <laughs> ของตัวเองไม่กินไปกินของคนอื่นโอ้อร่อยอร่อยมากเลยกินเรื่องเตะเล่นมั่งโอ้ยโยนเกลื่อนถนนแบบโอ้โห เล่าประวัตินะ แต่นี้ก็จะมีเรื่องลี้ลับก็มี ลี้ลับนี่ก็จะไปกับเพื่อนกัน เราก็ดักหนูอย่างนี้นะครับแล้วก็เมื่อก่อนนี้เขายังไม่มีรถเกี่ยวนะเพื่อน มันจะเป็นรถ รถตีข้าวอ่ะเขาเรียกรถดูดเนาะที่แบบว่าเอาใส่ไปทั้งฟ่อนอ่ะแล้วมันจะม้วนแล้วมันจะพุ่งออก <laughs> ฟางข้าวมันจะออกขึ้นพุ่งขึ้นไปฟ้าแล้วมันจะมากองกันโอ้ยเด็กๆชอบเล่นมากเลยทำกระซุ่มกันโอ้ยเล่นต่อสู้กันโดด ทีนี้ก็ไปดักอยู่หลัง ทางเขตข้างหลัง เขาเรียกหลังบ้านแต่ว่ามันไปไกลจะเรียกว่าเส้นหลังบ้านนั่นแหละ ไปประมาณสัก 7-8 โล ตอนนั้นก็ยังไม่เจริญเท่าไหร่เนาะเพื่อนๆเนาะตอนนั้นผมก็อยู่ประมาณป.5 ป.5 ไปกับพี่ผมคนนึงคือพี่ต้อม แล้วก็พี่สุข3คน ตอนนั้น ไปนอนตอนนี้มันมีงานวัดมีหนังกลางแปลง พี่ผมพาไปดูหนังก่อนแล้วเพื่อจะกลับมายามหนูผมก็นอน งัวเงียงัวเงียเนี่ยเป็นเด็กอะตามตูดเขาอย่างเดียวไปปุ๊บไปยามหนู เอ้ยไปดูหนังกลางแปลงพอดูหนังกลางแปลงเสร็จปุ๊บกลับมายามหนู เชื่อไหมเพื่อนๆมันมี แสงประหลาดคือผมเห็นนะ คือมันเป็นดวงแดงๆมันลอยต่ำมากเลยต่ำแล้วก็ลอยสูงลอยต่ำตกสูงตกต่ำตกสูงตกต่ำเงี้ย แล้วทีเนี้ยมันจะมีต้นไม้ อยู่ต้นหนึ่งเป็นต้นข่อยข่อยใหญ่มากเลยแต่ต้นกลางต้นข่อยเนี่ยมันจะเป็นพุ่มใหญ่แล้วมันจะเป็นโพรง เชื่อไหมผมดักหนูระหว่างแถวนั้นอะกับพี่ผมนั้นดักหนูไอ้แสงเนี่ยมันจะตกว้าไปที่กับที่ผมดักปุ๊บ มันก็ลอยขึ้นวืบสักพักมันก็ลอย เสียงกลับมาลั่นเป๊ะตรงไหนไอ้แสงเนี่ยลอยไปวิ่งไปตกวับ ผมก็บอกว่าตอนแรกผมไม่รู้มันคืออะไรเนาะผมก็บอก พี่ต้อมพี่ต้อม คนขโมยหนูพี่ต้อมเขาอุดปากผมไว้บอกอย่าพูดอย่าพูดเหมือนแสงมันรู้นะ ทีนี้มันลอยขึ้นจากกับปุ๊บ แล้วก็ลอยไปหาต้นข่อยแล้วมันลอยวูบเข้าไปในต้นข่อยเลยเพื่อน ปรากฏว่าพี่ชายผมบอกว่าจะกลับบ้านไหมกลัวไหม แต่ผมก็บอกจะกลัวอะไรผมเด็กอะเด็กไม่รู้อะเขาด้วยความว่าไม่รู้มันคืออะไรใช่ไหม ผมถามว่ามึงรู้จักผีโพงไหม ผีโพงผีขมกอะไรเงี้ยบ้านผมไม่เรียกผีโพงก็ผีขมก มันจะเป็นตระกูลเดียวกันว่าผีโพงหรือผีขมกอะไรประมาณนี้จะมีแสง เขาบอกว่ามันลอยเข้าไปในพุ่มข่อยพุ่มข่อยมันมีโพรงใหญ่แสดงว่าต้องมีคนเอาอะไรมาเลี้ยงหรือเอาอะไรมาปล่อยไว้ตรงนั้น ทุกครั้งเวลาหน้าดักหนูหรือว่าฝนตกอะไรเงี้ยหรือหน้าฝินหน้าอะไรมันจะออกมาตลอดเลย แต่ตรงนั้นคือใครไปดักหนูก็ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ผมวันนั้นหมานมากเลยได้กันโอ้โห30-40 ตัวเลยแต่ว่าปรากฏว่าที่เห็นแสงตอนนั้นน่ะ คือก่อนจะกลับบ้านพี่พาผมไปยามหนูหนูนี่ คือท้องแตกหมดเลยท้องแตกอวัยวะหายหัวขาดตัวครึ่งเหลือครึ่งตัวบางตัวนี่เหลือแค่หางคือครึ่งบนหายหมดแบบกับฟ้าผ่ามันจะหนีบช่วงเอวใช่ไหม บางตัวครึ่งล่างครึ่งบนนี่หายหมดเลยเหลือแต่ช่วงหลังหนูใหญ่นะ บางตัวนี่ก็เหลือช่วงบน ช่วงบางทีบางตัวก็ท้องแตกแหกไปหมดเลย ลักษณะการกินมันเหมือนแหวกกินอ่ะ เลยกลับบ้านไปก็แบบลักษณะที่ผมเคยเจอคือครั้งนั้นคือครั้งแรกที่ผมเคยเจอนะคือครั้งนั้น และครั้งที่สองคือตอนนั้นคือบ้านผมจะเป็นบ้านช่างครับไปเปิดร้านช่างเป็นเจ้าแรก อยู่บนโนนบ้านผมจะเรียกบนมออยู่บนมอเขานะแล้วก็จะมีฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นถนนปุ๊บแล้วก็จะเป็นต้นยูคาแล้วก็เป็นป่าข้าวโพด ล้วนๆเลย วันนั้นผมจะอยู่บนกระท่อมและดูหนังที่กระท่อมตากับยายจะนอนบนกระท่อมมันจะเปิดเป็นชั้นโล่งๆเลยนะ ผมก็นอนคุยกันกับตากับยายเนี่ยคุยกำลังดูหนังเรื่อง สมัยก่อนจะเป็นโทรทัศน์ขาวดำนะเพื่อนๆมันเป็นหนังเรื่องอะไรนะหุบเขากินคนนะจำได้คือเป็นเรื่องหุบเขากินคน <laughs> นอนดูไปแล้วมาหมาหอน แม่บอกว่า หมาหอนลักษณะนี้มันต้องเห็นของเด่นเขาพูดอย่างนี้เนาะคือเขาจะพูดภาษาโคราชหรือไปอีสานบางทีก็ตกอีสานบอกอุ้ยหมาหอนจังสิหมาหอน อย่างงี้มันเห็นของมันเห็นของแล้วก็เห็นของอะไรความงงเรานะ สักพักเนี่ยเพื่อนๆผมเห็นแสงลูกเท่านี้นะลูกเท่าลูกบอลน่ะมันไม่ห่างมากมันลอยดัง เสียงมันดังวูดเลยนะ แล้วหมาก็โกงคอหอนลืมเลยแล้วก็ ลงขึ้นแล้วก็ลงวูบแล้วก็วูบแล้วก็ลอยวูดไปเลย นี่คือครั้งที่สองไอ้ลักษณะเห็นแสงนะ ลักษณะที่เห็นแสงแบบนี้คือครั้งที่สอง ถามว่ากลัวไหมตอนเด็กๆอ่ะเราไม่รู้จักเราไม่กลัวหรอกพอโตขึ้นมาก็คนนู้นหลอกคนนี้หลอกคือเราดูหนังบางทีแล้ว มันก็กลัวแต่เราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงไม่กลัวนะ เราถึงไม่กลัว เราจะกลัวอย่างเดียวคือ <laughs> กลัวไม่ได้กิน <laughs> ไม่ได้เที่ยวไม่ได้แบบไม่มีตังอะไรอย่างเงี้ยไปโรงเรียนอะไรวันนี้เรากลัวนี่มากกว่าแต่เรื่องอื่นเราไม่กลัวผมนี่ไปหากินตั้งแต่เด็กๆนี่ไปคนเดียวส่วนมากจะไปคนเดียวตลอด ถ้าไม่มีเพื่อนก็ไปคนเดียวไปคนเดียวจะได้ตลอดเลยนะ หรือไม่ก็เพื่อนๆก็จะนัดมาจะไปเนี่ยผมส่วนมากไม่ค่อยอยากไปอ่ะไปคนเดียวมากกว่าไปคนเดียวนี่ได้ดีมากไม่ต้องแบ่งใคร <laughs> เอาละครับเดี๋ยว เล่าเรื่องนี้ก็ไปก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะไปจามรอบที่3นะเพื่อนๆเนาะนี่ก็คุยค่าเวลาไปก่อนเดี๋ยวยังไงตอนเช้าหรือยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกทีว่าผมจะได้กี่แต้มนะครับในคืนนี้โอเคเนาะ งั้นขอเพื่อนๆฝากขอบคุณนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมเดี๋ยวผมจะมีเรื่องเล่าอีกเพราะว่ามันเยอะ นี่คือจะเล่าแบบเล็กๆน้อยๆไปก่อนเดี๋ยวจะเอาแบบเป็นเริ่มเป็นลำดับขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆเนาะ คือสมัยก่อนอย่างว่าพูดเรื่องสมัยก่อนอ่ะ โอ้โหการที่แบบไปทำไร่ทำนานี่ไปหาเช่าที่เช่าทางอยู่ไกลจากบ้านเจ้าของนี่ก็ 30-40 โลนี่ก็ไปนอนนานอนไร่กันนี่คือแบบปิดเทอมนี่คือนอนอย่างเดียวเลยนะนอนในป่าในดง คิดดูว่าเพื่อนๆสมัยก่อนเมื่อสมัย2 ปีพ.ศ. 2538 39 40เนี่ยที่ดูช่วงนั้นน่ะ บ้านเรายังไม่ค่อยเจริญเลยนะเพื่อนๆโทรทัศน์ยังขาวดำกันอยู่เลยจริงไหม นั่นแหละเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเนาะ งั้นก็ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมนะครับกับช่องอ้ายเสือพาลุยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมีทำกับผมกับข้าวอะไรมีอะไรบ้องๆต้องๆอะไรก็คอมเมนต์กันมาเนาะอย่าด่าอย่าถือสากันเนาะอย่าทำอะไรเพื่อคลายเครียดกันไปมีอะไรก็ ติชมกันได้นะครับเพราะว่า กล้องเรื่องการถ่ายทำอะไรของผมยังทำไม่ดีเลยคือมันใช้โทรศัพท์คือมันเรายังไม่มีอุปกรณ์เลยเพื่อนทำเล่นไปก่อนอย่าคิดอะไรมากมายนะคือทำแบบฆ่าเวลาไปก่อนคลายเครียด งั้นก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ